จากที่ตรงนี้แสกไม่ได้จะเป็นแบบแหวกโดยเฉพาะตรงนี้จะแหวกตอนนี้คือแบบมาหมด คือแบบ เราเห็นผลกับสิ่งที่เปลี่ยนไปมั่นใจมาก
พี่โอคิดว่าปัญหาผมเริ่มร่วงอะค่ะมันเกิดในช่วงยังไงพี่โอลองเล่าปัญหาให้ฟังได้ไหมคะ
ก็พอหลังคลอดนี่คือเราจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าเราผมร่วงหนักมากแล้วข้างหน้าเราตรงนี้มันก็จะเริ่มดูบางแล้วเพราะเราเป็นคนผมบางอยู่แล้วแต่ทีนี้พอเริ่มมีน้องก็ผมร่วงร่วงเสร็จมันก็จะยิ่งบางยิ่งบาง
ตอนที่ร่วงหนักมากๆนี่คือขนาดไหนอะคะพี่โอ
ก็แบบรอยแสกนี่แบบคือแบบเห็นรอยแสกชัดมากจนเราแสกข้างนี้ไม่ได้เราต้องแบบปัดไปอีกข้างเลยเราดูตัวเราเองอ่ะเราเป็นคนชอบส่องกระจกอยู่แล้วดูตัวเราเราก็ ไม่มั่นใจแล้วเราก็ชอบถามลูก
ลูกทักพี่โอว่ายังไงบ้างเหรอคะ
ก็บอกว่าอย่าทำผมทรงนี้อีกนะอย่าแสกแบบนี้หรือไม่ก็อย่าเปิดเหม่งแบบนี้อีกนะมันเห็นหัวล้านชัดเจนมาก รู้สึกแบบเฮ้ยไม่มั่นใจ
ตอนที่พี่โอแบบเห็นปัญหาแล้วพี่โอแบบลองแก้มันยังไงบ้างคะแบบปกปิดมันด้วยวิธีไหนบ้างคะ
เอาพวกบอระเพ็ดอัญชันมะกรูดอะไรพวกนี้ค่ะมาปั่น ปั่นแล้วก็เอามาหมักผมแล้วก็ใช้ร่วมกับไอ้นี้ด้วย ไฟเบอร์เลยผงที่เป็นสีดำๆค่ะใช้พวกนั้นปกปิดเอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ก็ไม่โอเคไม่เห็นผลนะคะเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เรากลับมามีผมที่โอเคขึ้นที่เราดูดีขึ้น
แล้วพี่โอมารู้จักกับฮอร์ซีได้ยังไงอะคะ
ก็เล่น Facebook แล้วก็มันเด้งขึ้นมาเราก็เลยลองเข้าไปดูพอเข้าไปดูเสร็จเราไปดูคอมเมนต์ ว่าโอเคไหมราคาก็ไม่ค่อยแรงแรงกว่านี้เราก็ซื้อมาแล้วก็ไม่เสียหายเนาะถ้าเราลองก็ลองดู
ทานผลิตภัณฑ์ฮอร์ซีนี่มีวิธีการทานยังไงคะตอนที่พี่โอใช้อะค่ะ
1 เม็ดก่อนนอนค่ะตั้งแต่เริ่มทานมาจนปัจจุบันก็ยัง1 เม็ดก่อนนอนอยู่
ตอนที่ทานเดือนแรกนี่รู้สึกยังไงคะ
ทานเดือนแรกยังไม่รู้สึกจะเริ่มมารู้สึก เดือนที่2เดือนที่3คิ้วมาก่อนโอ้โหพอเราเป็นคนไม่มีคิ้วพอเรามีคิ้วพอได้แปลว่าได้ผลคิ้วมาเสร็จเริ่มมีไหลผมตรงนี้แบบเยอะมากแล้วก็ผมก็ค่อยๆขึ้น ไปทำผมมาไปฟอกสีผมนี่คือไปทำผมสีเทามาช่างบอกว่าน้องผมน้องแข็งแรงมากเลยแบบโอ้โหเราบอกว่าวิตามินนี้โอเคอะผมเราแข็งแรงมากเลยช่างยังชม
พอพี่โอเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
มั่นใจมากแบบคือแบบเราไม่ต้องพึ่งอย่างอื่นเลยไม่ต้องพึ่งผงไฟเบอร์ไม่ต้องปัดผมไปทางนู้นแค่นี้เราสามารถแสกผมแบบที่เป็นแสกของเราได้เลยอ่ะจะทำแบบผมเปิดเมงอย่างนี้ก็โอเคทำได้ลูกผมจากตรงนี้ที่ไม่มีแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรอยแหว่งแบบเป็นรอยล้านๆแต่ตอนนี้คือมีลูกผมจากที่ตรงนี้แสกไม่ได้จะเป็นแบบแหวกโดยเฉพาะตรงนี้จะแหวกตอนนี้คือแบบ มาหมด คือแบบ เราเห็นผลกับสิ่งที่เปลี่ยนไป
ว้าว
นี่คือความประทับใจฮอร์ซีที่จะไม่เปลี่ยนใจค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ แนะนำเลยคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงเห็นผลจริงคือจากตัวเองที่ใช้ก็มาเยอะแล้วแพงก็ใช้แล้วก็ไม่เห็นผล พอมาเป็นฮอร์ซีคือโอเคเลยแนะนำค่ะลองดู